ครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ไอ้ก็จะมา ลงชุดสามตัวตรงครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ครับ เข้ามาได้หนึ่งงวดสองงวดสามงวดครับ ก็ลองดูว่างวดที่สี่จะเข้าหรือไม่เข้าครับ ก็วิธีใช้อย่างนี้ครับ ผ่านหนึ่งครั้งห้อยหนึ่งครั้งบวกสองคงที่ครับ แปดบวกสองก็จะได้ศูนย์ ศูนย์เป็นบวกสองคงที่ก็จะได้สองครับ เพิ่มห้าก็จะได้เจ็ดคือ หลักห้อยครับ หลักสิบ สิบบวกน้อยครับ สองบวกสี่ก็จะได้หก เพิ่มเจ็ดก็จะได้สามครับ เพิ่มเจ็ดก็จะได้ศูนย์ครับ หลักน้อยครับ แสนหนึ่งข้างหมื่นหนึ่งข้างพันหนึ่งข้าง ลบหนึ่ง ครับ สามบวกแปดก็จะได้หนึ่งหนึ่งบวก แปดก็จะได้เก้าครับเก้าลบหนึ่งก็จะเหลือแปดครับ ได้แปดตรงนี้ครับเพิ่มหนึ่งก็จะได้เก้าครับชุดสามตัวออกมาที่สองสามเก้าครับ ก็ถือเป็นงวดที่หนึ่งครับ วิธีใช้ก็เหมือนเดิมครับแปดบวกสองก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองของเทก็จะได้สอง แล้วรับสิบครับ สามบวก เก้าก็จะได้สองครับ ตรงนี้ครับ เพิ่มเจ็ดก็จะได้เก้าครับเพิ่มเจ็ดก็จะได้หก ลดหน่วยครับ เก้าบวกแปด ได้เจ็ดเจ็ดบวกแปด จะได้ห้า ห้าลบหนึ่งก็ยังเหลือสี่ครับ เพิ่มหนึ่งก็จะได้ห้าครับผลหวยออกมาที่เจ็ดหกสี่ครับ ถือเป็นงวดที่สองครับ งวดที่สามครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าเป็นบวกสองของที่ก็จะได้หนึ่งครับ หนึ่ง เพิ่มห้าก็จะได้หก รับสิบ หกบวกสี่ก็จะได้ศูนย์ครับ เพิ่มเจ็ดก็จะได้เจ็ดเพิ่มเจ็ดก็จะได้สี่ครับ ละน้อยครับ สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ สี่บวกสองก็จะได้หก หกลบหนึ่งก็เหลือห้าครับ เอาห้ามาตั้งครับเพิ่มหนึ่งก็ได้หก ผลหวยออกไปที่หกศูนย์ห้าครับ ถือเป็นงวดที่สามครับ มาลองดูงวดที่สี่ครับ ศูนย์บวกหกก็จะได้หก หกบวกสองของที่ก็จะได้แปดครับ เอาแปดมาตั้งเพิ่มห้าก็ได้สาม ศูนย์บวกห้าก็จะได้ห้า เอาห้ามาตั้งครับ เพิ่มเจ็ดก็จะได้สองเพิ่มเจ็ดก็จะได้เก้า หลักหน่วยครับ แปด สามบวกแปดจะได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็จะได้หนึ่งครับหนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ตรงนี้ครับ เพิ่มหนึ่งก็จะได้หนึ่งครับคืองวด วันนี้ครับ มาเอจะจับคู่ให้ดูครับ ก็จะคู่อย่างนี้ครับ แปดห้าศูนย์ แปดห้าหนึ่ง แปด สองศูนย์แปดแปดสองหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่งครับ มาเอจับจ๋าให้ดูครับ ครับ แอปก็จัดให้เรียบร้อยแล้วครับ คือจ้าชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็ได้ชุดนี้ครับ ยังงงครับ เรามาไล่ดูชุดสองตัวบนตรงนี้ครับ ว่ามีตัวชนไหมครับ ห้าศูนย์ไม่มีครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งก็จะมีคู่นี้ครับ ก็จะชนไปที่ห้าหนึ่งครับชุดสองตัวบนครับ สองศูนย์ก็ไม่มีครับสองหนึ่งก็ไม่มี เก้าศูนย์ก็ไม่มีครับ เก้าหนึ่งก็ไม่มีห้าศูนย์ ไม่มีห้าหนึ่ง ไม่มี สองศูนย์ไม่มีสองหนึ่งก็ไม่มีครับ เก้าศูนย์ก็ไม่มีเก้าหนึ่งก็ไม่มีครับ ถ้างานก็มีแค่คู่เดียวนี้ครับ ก็ เรามาไล่ดูชุดสองตัวล่างครับ ตรงนี้ครับชุดสองตัวล่างครับ แอปก็ขับเลือจ้าชุดร้อยชุดครับ ชุดสุดท้ายก็เหลือแค่นี้ครับ ก็จะมี เจ็ดสามครับ เจ็ดสาม สามก็ติด อยู่ใน หลักห้อย ถ้างั้น ก็จะเด่นไปที่ สองคู่ครับ สามห้าหนึ่งครับ เอออย่างนี้ครับ แค่สองคู่นี้ครับ ตัวที่เข้า แต้มและตัวที่ ชนชุดสองตัวบนและชุดสองตัวล่างครับ ครับ ขอบคุณมากครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูได้ครับนี่คือเป็นสูตรใหม่ครับ